สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner เมียฝรั่งผัวตายนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูก ผักหวานค่ะ ผักหวานนี่คือเพื่อนกันเขาทำต้นผักหวานขายนะคะ เขาก็เลยเอามาให้ เอามาให้หลายวันแล้วค่ะ ไม่ปลูกก็กลัวมันจะตาย จะรอเอาของเราปลูก กำลังแตกกัน เม็ดมันกำลังแตกเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาให้มา ห้าต้นนะคะ เดี๋ยวมาปลูกไว้ในบ้านนี่แหละค่ะ มันจะได้ไม่หาย <laughs> ทดลองก่อนนะคะ มาเลยค่ะ มาช่วยกันปลูกเลย นี่นะคะ เขาจะให้เป็นถุงมาแบบนี้ เราก็ ตัดถุงพลาสติกออกเลยค่ะ อย่าให้รากมันกระทบกระเทือนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เรา ปลูกต้นไม้ทั่วๆไปนะคะ รากมันจะได้เดินนะคะ มาค่ะ ลงหลุมเลย เราเตรียมหลุมไว้ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะฝนตก เราก็จะปลูกเลย อุ้ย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  ดินหลุด ไม่อยากเอาหญ้าลงไป กลัวหญ้าจะเยอะ นี่ค่ะ ฝั่งเรา ทำหลุมกว้างนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะใส่ พี่เลี้ยงมันลงไปเลยนะคะ จะทำร่มเงาให้ผักหวานนะคะเพื่อนๆ จะเอาดินใส่เลย เป็นนะว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ในบ้านเรามันจะมีหมานะคะ หมามันก็จะมาครอบมาคุย ที่เราปลูกใหม่มันเขาชอบอยากรู้อยากเห็นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเราปลูกเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะเอาต้นแคเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะ อย่างที่เราบอกว่าเรากลัวหมามันจะมาคุยนะคะ กลัวผักหวานจะตายซะก่อน เราก็เลยหา นี่นะคะ ลังเก่าๆมาครอบไว้นะคะ กันหมามาคุยค่ะ เป็นไงคะ เขาท่าไหมเพื่อนๆว่า เสร็จแล้วหนึ่งหลุมค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกห้า ห้าหลุมนะคะเพื่อนๆ คอยชมกันนะคะ ต้นที่สี่แล้วเพื่อนๆ ต้นที่สี่นะคะ แต่ต้นที่สามนี่ <laughs> ทำถุงหลุดมือ ดินหลุดหมด ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ไอ้ต้นที่สี่ ดินค่อนข้างจะร่วนแล้วนะคะนี่ เราก็จะปลูกแครเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ฉันแคร์คุณแล้วค่ะ ฝนตกละลืมค่ะละลืม ก็เลย ปลูกไปให้มันเสร็จ ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ปลูกครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ครั้งแรก ตอนนี้หน้าผักหวานก็ปลูกผักหวาน ก็ปลูกธรรมดานะคะเหมือน ทั่วๆไป เหมือนพืชทั่วๆไปนะคะ ต้นนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รดเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาเข่งครอบนะคะ กันว่า หมามันมาวิ่งเล่นนะคะมาคุยมาเขี่ยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้เข่งเก่านะคะเข่งที่เราไม่ใช้งานแล้วนะคะมาเป็นประโยชน์ เรายังไม่ตัดก้นมันออกนะคะเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องหาอะไรมาคุมแสงแดดอีกนะคะ ต้นใหม่ๆเราก็จะต้องหา หาสแลนมากาง ป้องกันแดดที่มันส่งแสงมาแรงตอนที่ต้นกล้าเรายังอ่อนนะคะ อันนี้แสงก็สามารถลงไปได้นะคะเพราะมันก้นมันทะลุอยู่นะคะ แต่เราต้องหมั่นดูบ่อยๆ คลิปนี้ปลูกต้นผักหวาน ก็ขอลาทุกท่านไปแค่นี้ก่อนนะคะมาคอยอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะว่า จะอยู่กี่ต้นนะคะทั้งหมดนี้มี เดี๋ยว ถุงละสองต้นมีอยู่สามถุงถุงละต้นมีอยู่ถุงหนึ่งนะคะแล้วมีถุงหนึ่งที่เราทำดินหลุดออกจากรากเขา จะรอดหรือไม่รอด คอยลุ้นกันต่อไปนะคะ Madam Kapi Tanner นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ